สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ออกมานากับอีแม่พี่น้อง
ออกมานา
อีพ่อเพิ่น
มาเบิ่งรถไถ
ไถนา
รถไถเพิ่นคืนแล้วมาเบิ่งเพิ่นไถนา
แล้วก็ซื้อเอา กระทิงแดงมาให้อีพ่อพี่น้องแก้วหนึ่ง นี่พี่น้องอีพ่อเพิ่นไปไถนา รถดับเลยขึ้นมาเอาเหล็กแกว่ง
ซื้อกระทิงแดงมาให้พ่อ
หากะไถได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง แต่เช้านี้
สิใส่ตะกร้าอันนี้เนาะ
แล้วก็อยู่พุ่นนำ
จักสิเอาตัวใดเป็นตะกร้า ตัวนั้นก็อยากได้ตัวนี้ก็อยากได้
นาพ่อเฒ่าวันเด้อพี่น้องผ่านนะ อีพ่อติดรถไถพี่น้องไถต่อ เมื่อกี้นี้รถไถดับ
โอ้ยแล้วใครแน่เนาะรถนี่แล้วหน้าใครแน่เด้ ฉันไม่ไปถ่ายเจ้า
<laughs>
<laughs>
อยากไถอยู่พี่น้อง
หน้ากระตอเฟืองยังเต็มพี่น้องเอ้ย คันได้บ่ได้จูดเนาะ
จูดก็บ่ไหม้
จูดไม่แล้วฝนตกอยู่ตลอด
ตอเฟืองก็บ่ได้ตาย
บ่กั้งก็บ่อยู่พี่น้องพ่อได้ไถเอง อยู่กับไถอะไรก็บ่ได้คือเก่าแล้วกั้งน่ะเนาะเพราะว่าเหล็กยังคาอยู่ในแขนแข้งนะยังบ่ได้ไปผ่าออก
แม่น
เฮ็ดหลายก็เจ็บพี่น้องย่างก็ดังก๊อก
เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักก็
ก๊อกอยู่
มันไข้แล้วพี่น้องขานะ ตึง
โอ้ปลาซิวหลายเรียกสอนเด้
มื้อนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงพี่น้อง คอนหาก็ออกมากับอีแม่ นาก็อยู่แคมทางเลยพี่น้อง ติดทางเลขเก้าเลย
พุ่นรถมันจอดอยู่เทิงพุ่นดอกเฮือนเนาะ เฟืองหากะเปียกเป้หมดควายสิกินบ่ใส่ควายเฮาอยู่ไสล่ะ
บ่รู้เลย
ไม่ได้นอนตัวนี้แหละพอจะจับนี่
แถวนี้เนาะ
เป็นเดินแล้วเราก็ปล่อยงัวแล้วค่ะแล้วไปเป็น
บรรยากาศตอนแลงแลงพี่น้อง
<laughs> บรรยากาศตอนแรงๆเด้อพี่น้องมาอีกแล้วเด้อ มานาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ปลาซิวก็หลายพี่น้อง
มา เออ มาแซ่ข้าวปลูกเด้อพี่น้องแซ่ข้าวปลูกพ่อเพิ่นแซ่แล้วแล้วพู
ข้าวปลูกเด้อพี่น้อง
สามศอก
สาม สอง หนึ่ง สอง สาม
แซ่แล้วเราจึงเอาขึ้นมาอันนั้นคันนั้นมันสิมีน้ำคันบ่มีน้ำก็ได้หว่านอันนั้นอีกแล้ว ก็สิได้ดูดน้ำขึ้น คันว่าที่แรกเพิ่นน่ะสิหว่านอยู่พู้นตาเทิงพู้นใกล้เรือนไอ้หวัน
แต่น้ำมันแห้งเนาะ
แต่บัดนี้มันแห้งย้านบ่มีน้ำคันฝนตกไคแน่คันฝนบ่ตกก็สิหว่านตัวนี้แหละแคมเถียงนี่แหละว่าสิดูดน้ำขึ้นเด้มีน้ำอยู่พี่น้อง
ไปผูกไป
เบิ่งฟังเสียงนางบุญรอดได้ยินบ่พี่น้อง
<laughs> อิหยังบุญรอด
ตอกตอกตอกอยู่นางบุญรอด
อ๋อใช่
นางบุญรอด
คือหยัง
นางบุญรอดของน้องคอนบุญดังตอกตอกตอกอยู่
ปลาซิวหลายขนาดพี่น้อง
เบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดหน้าห้อง
<laughs>
โอนเสียงนกเสียงเขียดห้องกินฮอดบ้านเด้น้อ <laughs> กินฮอดบ้านบ่เบิ่งผู้ป้าปลาซิวก็หลายอะลิ
เถียงน้องคอนพี่น้อง
เบิ่งต่อเพื่องเพิ่นยังสุรุ่ยสุร่ายอยู่พี่น้องเฮ็ดนาแซงหากะเกี่ยวแล้วเนาะฮอดบ่เดือน ประมาณเดือนนี่แหละเดือนกว่านี่แหละเนาะ
ประมาณเดือนปลายเนี่ยเนาะ
ก็มาลงนาปีต่อเด้พี่น้องเอ้ย
คลิปน้องคอนอันเฮ็ดไปหาตั๊กแตนหากะมาเอาอยู่นานี่แหละพี่น้อง <laughs> อยู่ตามตอเพือง
สุเจ้ามาลงแบบนี้ล่ะเอาแบบนี้ละ
เอาแบบนี้แหละหาตามปลายเพืองหั้นเด้
อืมโอ้ข้อยจะกินปลาซิวด้วยเนาะบ่ได้ถือแหงเนาะ
ถือแหยงสวิงหยังมาก็สิสอนเอาอยู่ดอกหลายเด้อปลาซิวนี่ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งแล้วเต้นดังๆ
เอ้อ เอ้อผักกะแยงเนาะโอ้
ย่างเลาะกับอีแม่พี่น้อง ย่างเลาะไร่นา
อยากรอให้นาโอ้ทางนั้นก็ไถแล้วแหละมันแต่นาเฮานี่เนาะกับนานี่บ่อยู่ซินมันบ่ไถ
แม่นแถวอื่นแล้วหมดแล้ว
เบิ่งคุมโบมหูน้ำบ่ได้แห้งว่าสิเอาดินลงถมคุมโบมยามใดก็บ่บ่มีโอกาสเลยพี่น้องว่าน้ำบ่แห้งรถลงบ่ได้
<laughs> ดำกับกระปูกัดแถวนะ
ฮะดำแล้วก็บ่กัดแล้ว
ดำใส่กับกระปูกัดหมดแนวไร่นาอยู่กับคุมโบม
เล็บเนาะยังได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้องแล้วอันนี้ควายมาหักแล้วกกดูลายนี่
น่ะ
หักแล้วกกดูลายเฮา
นี่พอเอามาปลูกพี่น้องตาม
ปลูกมาใส่
คันคลองนี่ จากมือใดแล้วพี่น้องเอ้ยสิไถแล้วรถไถก็จะหน่อยดับจะหน่อยดับอยู่
<laughs> นางบุญรอดเด้อพี่น้อง
<laughs>
ดังต๊อกๆอยู่ ควายเฮาก็อยู่เทิงพุ่นแหละผู้เดียว
อืมนี่พอเอามาผูกไว้นะ
ได้เก็บผักเนาะเนาะกินกับ
ฝัง
จักผักกินกับลาบมื้อแลงเด้อว่าสิลาบบางนี่แหละบ่ก้างไปดงก็ได้บางมาว่าสิลาบเนาะ
สิกลับเลยเด้อพี่น้องค่ำแล้วสิเมื่อนึ่งข้าว <laughs> นึ่งข้าวล้างถ้วยกับอีแม่พี่น้อง
ค่ำแล้วเด้
<laughs> เที่ยวจักรมากับอีแม่สองคนแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อก็ค่ำหั้นแหล้วพ่อเนาะ อือ พ่อไถกับ ให้พ่ออยู่ตอนแลงกับนางบุญหลง อันกับนางอันหยัง นางบุญรอด <laughs>
เอาพี่น้องจ้าคลิปนี้น้องคอนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม แหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สิกลับบ้านเมือแล้วได้ <laughs> ฝากน้องคอนสวรรค์แหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ลูกสาวแหน่เด้อ ขอบใจเด้อที่มาติ อันติดตามมาเบิ่งลูกอยู่ตลอดเวลาขอขอบใจเด้อ
ขอบใจหลาย
ฝากช่องลูกสาว ช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม นี่เด้อพี่น้อง
ฝากเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย